ดอกเตอร์ไพศาล ขันชัยทิศ หัวหน้าทีมวิจัยเข็มระดับนาโน กลุ่มวิจัยวัสดุตอบสนอง และเซ็นเซอร์ระดับนาโน นาโนเทค สวทช เปิดเผยถึงการพัฒนา nSPHERE หมวกแรงดันบวกลบ ซึ่งสามารถป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาได้ด้วยระบบการกรองประสิทธิภาพสูง ร่วมกับการควบคุมความดันภายในหมวกให้สูงหรือต่ำกว่าภายนอก แล้วแต่กรณี เพื่อตัดโอกาสการเล็ดลอดของละอองไอจาม เหมาะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้า กำหนดให้อากาศที่เข้าและออกจากหมวก ถูกกรองด้วยการดูดอากาศผ่านฟิลเตอร์ แต่มีความแตกต่างระหว่าง nSPHERE ลบและบวก คือแบบลบเน้นให้อากาศที่ออกจากหมวกสะอาดที่สุด ขณะที่แบบบวกจะเน้นให้อากาศที่เข้ามาสะอาดที่สุด เนื่องจากต้องการป้องกันเชื้อแพร่กระจายจากภายนอกสู่ผู้ที่สวมใส่ เพื่อสร้างกลไกการป้องกันที่แน่นหนา ลดโอกาสการแพร่เชื้อได้มากยิ่งขึ้น และมีการออกแบบให้เหมาะสมต่อการใช้งานในลักษณะการสวมใส่ นอกจากนี้ภายใน nSPHERE ยังมีเซ็นเซอร์วัดความดัน ซึ่งเป็นระบบการเตือนเมื่อความดันภายในหมวกไม่เป็นไปตามกำหนด ทำให้การเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อทำได้จริงในเชิงปฏิบัติ เนื่องจากการเข้าออกจากห้อง การเข้าลิฟต์ หรือพาหนะโดยสาร มีความดันที่แตกต่างกันอยู่ตลอดเวลา โดยปัจจุบันมีการนำไปใช้รวมถึงการใช้ในเชิงสาธิตกว่า เก้าร้อย ชุด ใน สามสิบเจ็ด หน่วยงาน และสถานพยาบาลทั่วประเทศ อาทิคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพมหานคร ศูนย์เอราวัณ เป็นต้น ซึ่ง nSPHERE ครบชุด ประกอบด้วยหมวกและ controller มีมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท แบ่งออกเป็น controller สองพัน บาท สามารถใช้ซ้ำได้ และหมวก ห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง ระยะเวลาในการใช้สะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง